เร่งลึกแซงอืดเนี่ยเจอปัญหาประจำในแท้ง300แต่คันนี้ไม่ใช่ครับ จากหลายๆคนถามหานี่แท้ง500ตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงพี่ลูกค้าเพิ่งออกมาเลย1วันแล้วก็มาติดตั้งกล่องเพิ่มแรงม้าจากปัญหาที่เขาบอกว่ากดแล้วมันแซงแล้วปุ๊บ มันยังลุ้นตลอดเลยว่าจะพ้นไหมเวลาวิ่งเลนสวนหรือเวลาแตะคันเร่งคันเร่งก็ยังมีช่องโหว่ช่องว่างเขาก็เลยอยากจะใส่เพิ่มแรงม้าแรงบิดนะฮะด้วยกล่อง Ultraboost พร้อมกับคันเร่งไฟฟ้า Boost Speed Next ปรับได้14ระดับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าการติดตั้งไม่ได้ยากอย่างที่คิดและก็ ง่ายๆเลยคือเสียบปลั๊กปุ๊บเพิ่มแรงม้าได้เลยไปดูกันครับ สำหรับเจ้าแท้ง500นะฮะที่หลายคนถามมันมี condition ที่แตกต่างกว่าแท้ง300ไงหลักๆเลยคือ body นะครับ body มัน wide คือกว้างกว่าเดิมและภายใน interior นะฮะก็คือว่ามันดูสวยหรูเพิ่มความพรีเมียมสิ่งที่เหมือนกันคือเครื่องยนต์ครับ เหมือนกันฮะเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับทุกอย่างเหมือนกันไม่ต้องไปแปลกใจว่าแท้ง300แท้ง500มันจะมีความแตกต่างกันไหมเหมือนกันเครื่องยนต์นะฮะ ก็อย่างอื่นนี่ ล้อ ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ขนาดของล้ออ่ะลองดูได้เลยนะฮะ
นี่แต่งมาป่ะพี่หรือว่า
ไม่เดิมๆเนี่ย
จากอ๋อเดิมๆจากศูนย์มาอย่างนี้เลย
นี่เดิมๆเลยขอบ 20นะครับ265
อืม
50 20ก็เอาง่ายๆหน้าสัมผัส หน้ากว้างของยางกว้างกว่าเดิมพอรถมัน wide body อ่ะมันก็ต้องให้ฐานล้อมันกว้างขึ้นแล้วก็ขนาดของยางพวกนี้ให้มันรองรับกับตัว body รถนะครับก็เปรียบเทียบเอาง่ายๆคล้ายๆอีกค่ายรถหนึ่งคล้ายๆ Ford เอาง่ายๆ
อย่างนี้มิติตัวรถมันใหญ่ขึ้นแต่เครื่องยนต์มันยังเป็นเครื่องยนต์เดิม
ใช่พอน้ำหนักมันเยอะมันต้องเจออยู่แล้วปัญหาเนี้ยก็คือว่าเวลามันเร่งแซงมันเร่งแซงยากซึ่งลูกค้าผมอะคันนี้ก่อนหน้านี้เขาเคยติดตั้งกล่อง Ultraboost ในรถคันอื่นมาก่อนแล้วนะฮะเขาเลยบอกว่าพอมาขับคันนี้แล้วรู้สึกว่ารถมันใหญ่ขับสบายแต่อัตราเร่งที่ได้มันยังไม่พอใจของเขานะครับก็อยากได้เพิ่มเติมตรงนี้ไปคราวนี้ เดี๋ยวลองวัดแรงม้าก่อนว่าแท้ง500เดิมๆเนี่ยมันมีกี่แรงม้าแล้วปรับจูนแล้วเนี่ยส่วนต่างมันได้เท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ปรับจูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ก่อนจะดูแรงม้าสูงสุดเรามาดูรถเดิมๆก่อนนะครับในตัวแท้ง500 172.8 แรงม้าแรงบิด 464.6 นิวตันเมตรพอปรับจูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่ 211.15 แรงม้าแรงบิด 492 นิวตันขึ้นมาทั้งหมด 39 แรงม้านะครับแรงบิดขึ้นมาอยู่ประมาณ 20 กว่านิวตันต้องมีคนสงสัยแน่นอนว่าเฮ้ยแท้ง300ทำไมได้แรงม้าเยอะกว่าแล้วทำไมแท้ง500มันถึงได้แรงม้าน้อยกว่าผมให้ดูส่วนต่างเอาละกันนะครับว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ขนาดยางล้อพวกนี้มีผลหมดเลยน้ำหนักรถนะครับเวลาเราปั่นอยู่บน dyno test แต่แรงม้าเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยผมว่าเหมาะกับการใช้งานและสามารถใช้ยาวได้ที่สำคัญการปรับจูนผมใช้ส่วนผสม AF นะครับ AF meter วัดส่วนผสมน้ำมันอากาศเรียบร้อยนะฮะเราปรับจูนเนี่ยให้มันอยู่พอดีเพราะไม่เช่นนั้นนะฮะ DPF ไปทำงานเร็วผิดปกติอันนี้เราให้อยู่ในพื้นฐาน base เดิมๆรถนะครับปรับจูนไม่ได้เยอะมากแล้วก็แรงไร้ควันนะครับก็สำหรับอัตราเร่งเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนออกไปดูไปลองกันก่อนไปลอง test ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างไป มา พาออกไป test ทดสอบแล้วอันนี้คันเร่งไฟฟ้ายังไม่ได้เปิดนะมีแค่กล่อง Ultraboost อย่างเดียวไม่ได้เวอร์นะแต่คันเร่งเรารู้สึกเบาเท้าเลยอะ เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าตอนที่เป็นแท้ง300นะลองแล้วอัตราเร่งมันเป็นไงเดิมๆนะครับเพราะทดสอบกับรถลูกค้าไปเยอะแล้ว
อืม
อย่างแรกเลยนะ ตรงด้านหลังผมอะ
เหมือน อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับแท้ง300อะ แท้ง300มันจะนั่งอย่างเงี้ย
อืมเอ้ย
มันเอนได้
แต่อันนี้ดูแบบ luxury ดีนะ
มัน luxury แล้วก็
กระชับปะ
เบาะมันกระชับอะแล้วก็มันดันหลังกันไอ้พวกอาการคนที่ปวดหลังปวดคอ
อ่า อืม
คือมันดันมันซับท้ายซับด้านหลังให้เราเลย
อืม
มันขับแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นอะขับแล้วกระชับ
แล้ว
นะ
ไอ interior ข้างในรถเป็นไงบ้าง
ผมว่าสวยอะเมื่อกี้ตอนที่มืดๆเลยนะตอนอยู่บนห้อง dyno เนี่ย
อืม
ข้างในคือทำสวยอะมีดาวมีอะไรขึ้นหน้าจอใหญ่กว่าเดิม
อืม
แต่ตรงเนี้ยเหมือนกับแท้ง300แต่ตรงนี้หน้าจอเหมือนหน้าจอ
อ่า
Android เนาะใหญ่ คือมัน ถ้าจะให้พูดไปก็เดี๋ยวไปหาว่าบูลลี่นะแบบมัน
แล้วดู คอนโซลกลาง
คอนโซลกลางดูหัวเกียร์ดูหัวเกียร์
ดูแบบ อืม โอ้
แต่เรื่องระบบความปลอดภัยนะอันนี้ผมชมเลยนะครับในตระกูลแท้ง
อืมในเกตวอล
ถ้าสมมุติคุณขับรถอยู่แล้วคุณดันไปเปิดประตู ฝั่งไหนก็ตาม
ฝั่งไหนก็ตามอ่ะเออ
รถแม่งแบกออกแบบหยุดเลยแล้วก็
มันสั่งเบรกมือไฟฟ้าทำงานเลย
สิ่ง สำคัญคือเวลาจะลงรถถ้าคุณไม่ดับเครื่องคุณอย่าเพิ่งปิดประตูนะครับ รถล็อกอัตโนมัตินะ
อ๋อ อ่ะอันนี้เปิดกล่องยังเปิดกล่องยัง
ดีนะมือความ เปิดแล้วอ่ะ
อ่า
ตอนนี้โหมด2เนาะโหมดแรงม้าสูงสุด มีโหมดแบบบังคับเลนอ่ะลองดู ขึ้นเรื่อยๆ
โอ้
อารมณ์แบบขึ้นเรื่อยๆจริงๆ ถ้าถามว่าจังหวะชูด แท้ง300กับแท้ง500เป็นไงแท้ง300ต้องไวกว่าเพราะน้ำหนักรถเขาเบากว่า
อืม
แต่แท้ง500อ่ะ มัน
มันดูนิ่มนวลนะ
นิ่มนวลอ่ะมันไม่ได้ขึ้นกระโชกห้ากอ่ะเหมือน 300อ่ะมันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ500อ่ะ
อืม อืม
แต่พอหลุดช่วงต้นไปแล้วกลางท้าย ไวเลย
อ๋อ
มันธรรมดาอยู่แล้วเรื่องน้ำหนักเนี่ยอันนี้คือต้องพูดกันบ่อยเลยเพราะว่าบางคนเข้าใจว่าพอเครื่องเดียวกันความแรงต้องเท่ากันหมดเลย
อืม
ไม่ใช่มันอยู่เหมือนมันเปรียบเทียบขนาดดีกว่า
อืม
ขนาดน้ำหนักแล้วก็องค์ประกอบรอบข้าง condition ที่มันแตกต่างกันผมว่าโดยรวมโอเคเลยแล้วก็นี่ผมลองบนถนนแล้วนะไม่มีควันดำนะครับ
อืม
ระบบ DPF ก็อยู่ครบหมดใช้งานได้ปกติ ตรวจเช็คโค้ดเวลาอยากตรวจอะไรตรวจได้ปกตินะครับ เนี่ยสำหรับการปรับจูนรถนะครับไม่ว่าจะเป็นแท้งหรือเป็นรถค่ายอื่นสามารถติดตั้งกล่องเพิ่มสมรรถนะได้นะฮะรถรุ่นใหม่ๆที่ออกมาตอนนี้ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเรามีชุดสายไฟตรงรุ่นนะฮะในการติดตั้งเสียบปลั๊กปุ๊บปรับจูนแรงม้าเพิ่มเลยอยากทำกับเดิมเมื่อไหร่ก็ทำกับเดิมได้เนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับในการเพิ่มสมรรถนะในยุคใหม่แล้วนะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะกดดูเพิ่มเติมด้านล่างนะฮะรวมถึงช่วยกด Subscribe นะฮะติดตามช่องผมด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าพี่ติดตามกันเนี่ยพี่จะได้ดู ผลงานอันอื่นนะครับในช่องทางการติดต่อทุกอันเลยนะฮะพี่จะได้ดูเลยผลงานต่างๆแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่พี่เคยถามผมมาจะเห็นหมดเลยว่ามีรถรุ่นไหนบ้างที่ผมเคยทำรีวิวนะครับในช่องก็ติดต่อมาได้เลยหรือถ้าโทรสายตรงก็คือ 086-533-9916 รวมถึง Line ID เป็น Line แอดนะฮะมี at sign นำหน้าและตามด้วยชื่อผม ARRTECU Shop นะฮะรวมถึงบ้านฟ้าด้วยติดตามได้เลยมีทุกผลงานทั้งรถดีเซลรถเบนซินและมอเตอร์ไซค์ก็ติดต่อกันมาได้ส่วนด้านหลังผมเห็นป่ะเสื้อลายใหม่ ECU Shop นี่ บอกเลยว่า ปลายปีนี้ใครใส่เที่ยวก็ได้ใส่ทำงานก็ได้ผ้าเบาบางสบาย
เท่าไหร่ครับ
490 บาทโอ้โหขายของอีกแล้วเนี่ยไม่อยากขายเลยเนี่ย แต่โทรมาถามได้นะ
อ่า
จัดส่งให้
มันเป็นลาย อะไรพี่อย่างงี้
เป็นลายตัวใหม่คล้ายๆอันเนี้ย
อ่าฟอร์มูล่าพี่อันนี้ฟอร์มูล่า
ประมาณนั้นเหมือนพวกทีมแข่งอะเอาง่ายๆเหมือนทีมแข่ง
ลูกพี่ไปดูฟอร์มูล่าแล้วก็เออแล้วก็เลยออกมาเป็นลายนี้
เอาเหรอ อ๋อเป็นลายนี้ก็ ฝากกันด้วยครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย